จะเอาอะไร
ว่า
อะไร อะไรของเธอ
ถุงหมากกูเจ้
แม่ไว้ไหนเล่า
ก็มึงจับของกูมาตะกี้เนี่ย
ก็แม่บอกว่าอันนี้มันไม่สำคัญแล้ว
นั่นแน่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 
แม่บอกว่าเออไม่เป็นไรอย่างงี้
กูยังไม่ได้พูดเลย
อันก็ได้กระทายหมากไปแล้วไง
มีแตะกะ มีแตะกะถ่ายก็ปูอะผู ก็ไอ้พนั้น ปูน
ไหนมา
แล้วก็กูไม่มีที่เสียดมาเบิกที่เสียดกูจะกินได้ไง
ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
เด้ออยู่ในนั้นน่ะหมด
ในนี้ก็มี
ไหนไม่มี
แม่ไว้ไหนอ่ะ
มึงยก
หมากหายซะแล้ว
แล้วนั่นอะไรอะทาอะไรอะ
ปูน
แล้วแม่ต้องอะไรอีก
มาเหอะอย่ามัวเลย
อะไร อะไร เอาอะไร
เดี๋ยวปูนแห้ง
เอาอะไรล่ะ จะเอาอะไรบอกสิ
ไปลืมไว้ที่อื่นแล้วแม่
ร้องไห้ทำไม
เอา
ร้องไห้ทำไม โอ้โถ
หมากหาย
ร้องไห้
แม่เหมือนเด็กคนนั้นไงกระเป๋าอยู่ไหน
นี่ใช่ไหม
เออนี่แหละนี่แหละ
อันนี้ใช่ไหม เอาแล้วนี่เอาไว้ทำไมอ่ะ
ไหนอ่ะ
ในนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรมีแตะปูผูก็นี่
เอาเหรอ
ยา
อ๋อในนั้นมีปูอย่างเดียว
สารพัดเดินในเนี้ย
แล้วทำไมต้องใส่ถุงนี้หนูก็นึกว่าถุงนี้มันเป็นถุงขยะ
สารพัดยา
เฮ้ยจะส่งก็อยากมาอะไรแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปทิ้งให้
ยา เดี๋ยว
มาเดี๋ยวไปเอานู่นอันนี้นู่นอันนู้น
ปูนแห้ง
เอาไปทิ้ง
ในเมื่อมันถุงมันเหมือนถุงขยะจะเอาไว้ทำไมเล่า
เฮ้ยมึงนี่
อีมึงอีกแหละอีมึงอีกแหละ
แต่แม่มีกระทายหมากแล้วยังจะต้องใส่ถุงแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ มีกระไทยหมากแล้วใส่ถุงทำไมหนูก็จะไปรู้เหรอเราก็เอ๊ะหนูก็ถุงขยะนี่จะไปทิ้งให้เลยนะเนี่ย
ไม่ใหญ่ถ้าแม่เอาไปทิ้งทำไงเนี่ย
โอ้โหมีเป็นเรื่องเลยมึงนะ
ตั้งชื่ออย่างเรื่องอ่ะ จะล่วง
เป็นเรื่องเลยเหรอ
เดี๋ยว
อ่ะโอเคเสร็จแล้วก็หนูยึดแล้วนะ
เดี๋ยวกูยังไม่
เนี่ยเดี๋ยวกินคำนี้แล้วแม่เอาไปทิ้งได้เลย
อืม โอเค
เดี๋ยว มันยังไม่หมด
อะไรยังมีอะไรอีกอ่ะ
อ้าว
สามเดียวแล้ว
อะไรอะไรอีกมันนี่อะไรอ๋ออันนั้นอะไร สีผึ้ง อะไรกันโอเคจบ
กูไม่ทุกข์กูเปิดกันแจกกูในโน้นมี
นั่นไง
นั่นไงนี่ไง
นั่นไง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ถ้าสมมุติเอานี้ไปทิ้งอ่ะ
อันนี้ไปทิ้งกูก็มีเจ็ดโน่นอ่ะ
ที่ซื้อมาให้2 กิโลเหรอ
เออ
นั่นไง
งั้นเอาอันนั้นไปทิ้งดีกว่า
อันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วสิ
มึงจะไปทิ้งทำไมแล้ว
แหมพอเอาออกหมดปุ๊บไม่เอาแล้ว ไม่เดือดร้อน
เราเนี่ยนะ
พอได้ของตัวเองแล้วเนี่ยไม่เดือดร้อนแล้ว
นี่เอาไปด้วย
อย่า โอ้โน่นในโน่นมีแต่
ทำไมอ่ะอีนี่ไม่ห่วงด้วย
ไม่หวังโน่นในโน่นมีเยอะ
เอานี่มันหมากแม่จะกินทำไมล่ะแม่ไม่กินลูกหมากแล้ว
ไหนลูกหมากอะไร
ลูกหมากแห้งอ่ะลูกหมากสดอ่ะ
หมดแล้ว
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกนี่กินเดี๋ยวก็ไอนะ
ไม่ไอ ก็หมากมันไม่ไอหมากใหม่อ่ะไม่ไอ
หมากใหม่ไม่อาย แล้วไม่หมากสดมันอร่อยกว่านะ
มันหมดก็กูก็
เอาแล้วทำไมไม่บอกให้เขาส่งมาให้
มันบอกเขาบ่อยๆว่าก็ด่า
ใครเขาจะด่าเรา
เอาของกองมาก็
แล้วร้องให้ทำไม
เสียใจเหรอ
นี่เหรอ อ๋อไม่ให้จะทิ้ง อ้าว
แล้วก็ขาดกันก็
อะไรก็ไม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปก็
ไม่ให้ไม่เอาเลย
กูไม่เอา
ให้คำเดียวนะ อย่าร้องไห้นะ
เสียใจแม่ร้องไห้เลย
ต้องให้ใหม่อ่ะ
โอ้น้ำตาไหล
พอแล้วไม่ให้แล้วพอแค่นั้นแหละ พอยัง พอนะ อันนี้ไปทิ้งได้แล้วนะ เอาไปทิ้งเลยเนาะ
มันก็ขึ้นก็ใหม่แล้วอ่ะ
แม่บอก ก็มันไม่สำคัญแล้วนี่น้องก็มีแล้วนี่
บ้าเปล่า
อันนั้นก็มีอันนี้ก็มีนะเอาไปทิ้งได้แล้วแม่
ทิ้งดีกว่า